สวัสดีนะคะ วันนี้คลิป นี้เราก็จะพามาเที่ยววัดทรงธรรมนะคะ บริเวณรอบๆเนาะ ก็จะมีไอ้ไข่ทางโน้น มีพระ มีท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบริเวณ ภายในกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปพระพุทธเทว ประชานาถ บพิตร เป็นพระพุทธที่สร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนาะ นี่นะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ นี่นะคะ ประวัติก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ วิหารพระพุทธ เทวประชานาถบพิตร เดี๋ยวเราจะไปดูความงามข้างในกันเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเข้ามาแล้วก็จะเย็นมากๆ นี่นะคะ สวยมากๆ อันนี้ก็เป็นพระศิวลีนะคะ ก็จะเห็นความงามของพระพุทธรูปเนาะ สวยงามมากๆ เราก็จะพาดูบริเวณรอบๆวัดนะคะ เสา สวยมากๆนะคะ ประติมากรรมบนผนัง รอบๆ พญานาคเหมือนแบบ เป็นเหล็กเนาะ เหล็กนะคะ เหล็ก สวยมากๆ ปกติก็จะเห็นแต่แบบปูนเนาะ อันนี้เป็นเหล็กนะคะ สวยมากๆ บริเวณโดยรอบๆ มีต้นไทรเนาะ สวยมากๆ แล้วเราก็จะไปดูทางฝั่งนี้ก็จะเห็น ท้าวเวสสุวรรณ นี่นะคะท้าวเวสสุวรรณ นี่นะคะ จะพาไปดูต้น รวงผึ้งนะคะต้นไม้ประจำพระองค์รัชกาลที่สิบนี่เนาะ ต้นรวงผึ้ง ก็จะเห็นว่าต้นไม้ที่นี่สวยมากๆ ลมลื่น โอ้นก อันนี้ก็เป็นรอยพระพุทธบาท นี่นะคะรอยพระพุทธบาท นี่เป็นพญานาคห้าเศียรนะคะสวยมากๆ อันนี้ก็จะเป็น พระพิฆเนศเนาะ ห้าเศียรเช่นกัน รอบนี้ห้าต้องมาแล้วแหละ พระพิฆเนศก็ มีอ้อยบูชานะคะ คาถาบูชาพระพิฆเนศนะคะ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิโอมสี เหรัมพะ คณปติ ยะนะมะหานะคะ สาธุ ก็เป็นบริเวณรอบๆวัด ทรงธรรม สวยมากๆ ถ้าเราสังเกตดีๆเนาะ ที่องค์พระพิฆเนศตรงมือนะคะเราก็จะเห็นตัวเลข เออ ไม่แน่ใจว่าเป็นสามหนึ่งไหม สามศูนย์ เหมือนสามหนึ่งนะเท่านี้ ดูดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ดูธรรมชาติ ก็จะเป็นวิวสวยมากๆ ธรรมชาติที่สวยงาม สาธุสาธุขอให้โชคดี กับไอ้ไข่นะคะนี่ ทางนี้ก็จะมีบอก ได้เงินไร้โกงนะคะตาดีได้ตาร้ายเสีย ถ้ารักษาตัวเองเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสี่แปดหนึ่งแปด ก็ได้เงินไม่คาดคิดห้าสองศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่งแปดห้าสองศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งแปด เงินเข้าต่อเนื่อง เก้าสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ศูนย์นะคะ บูชาไอ้ไข่กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ช่องมรหกก็ต้องกราบสวัสดีนะคะบ๊ายบายขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ